ครับมาดูข้อที่ 6 ครับ สำหรับตัวนี้นะครับ คิดตรงๆก็ได้นะ หาตัดแกน x แทน y เป็น0นะหาตัดแกน y แทน x เป็น0แบบนั้นก็ได้ หรือถ้ามองดีๆ รูปนี้ มันคือตัวนี้ครับ x ส่วน a บวก y ส่วน b เท่ากับ1นะ มันชื่อว่ารูป intercept form intercept form intercept form มันจะบอกทั้งระยะตัดแกน x และระยะตัดแกน y มาเลย นะครับโดยมันไปอยู่ที่ตัว a กับตัว b เนี่ยครับ นะ จะเห็นว่า a เนี่ยมันหาร x ใช่ไหมครับ a เล็กมันหาร x a เล็กก็จะเป็นระยะตัดแกน x a เล็กจะเป็นระยะตัดแกน x นะขณะที่ตัว b เล็กมันไปหาร y b เล็กก็จะเป็นระยะตัดแกน y นะ ระมัดระวังนิดนึง ข้างนี้ต้องเป็น1นะครับระมัดระวังตัวนี้นิดหนึ่งตัวนี้ต้องเป็น1นะครับ ดังนั้นพอเทียบกันนะครับ x ส่วน a บวก y ส่วน b เท่ากับ1เทียบกับ x ส่วน3บวก y ส่วน4เท่ากับ1นั่นเองจะจับได้ว่า a เป็น3นะครับ จะจับได้ว่า b ต้องเป็น4เพราะฉะนั้นเนี่ย ระยะตัดแกน x เท่ากับ3เพราะฉะนั้นมันตัดแกน x ที่ 3 0 ระยะตัดแกน y เท่ากับ4เพราะฉะนั้นมันจะตัดแกน y ที่ 0 4นะ วาดกราฟคร่าวๆวาดกราฟคร่าวๆนะตัดแกน x ที่3นะตัดแกน y ที่4นะก็2จุดนี้นะครับ นะ3 0 0 4นะครับเดี๋ยวเราจะลองทำตรงๆดูบ้างนะครับ เราเรียนโน้ตตรงนี้ก่อน นะเดี๋ยวจะทำวิธีตามปกติดู หยุดเทปและโน้ตก่อนนะครับ โอเคนะเดี๋ยวครูหมีจะทำวิธีปกติแล้วนะครับ โอเค หาจุดตัดแกน x ก็จะแทน y เท่ากับ 0 ลงไปนะครับ แทน y เท่ากับ 0 ลงไปแล้วนะครับ จึงได้ว่า x ส่วน 3 เท่ากับ 1 x จึงเท่ากับ3คูณ1ได้ 3 เพราะฉะนั้น ก็จะตัดแกน x ที่ x เป็น 3 y เป็น 0 นะครับนะ ทีนี้ก็จะมาหาว่าจุดตัดแกน y บ้าง นะครับ หาจุดตัดแกน y ก็แทน x เท่ากับ 0 ลงไป ข้างนี้ก็กลายเป็น y ส่วน 4 เท่ากับ 1 นะครับ จึงได้ y เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้น จะตัดแกน y ที่ 0 4